เบิดซะ
สบายดีตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ พ้อกันตอนเที่ยง
สบายดีเด้อพี่น้อง ข้าวคั่วคือเก่าปะลุง อาบวง ตำบักหุ่งอีกแล้ว
ตำบักหุ่งกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
แล้วก็มีปิ้งปลาแห้งแล้วก็ปลาสุก อืม กินหน่อยห้อง
ธันวาน้อยก็อยู่ตารางพู้นแหละ จักเฮ็ดหยังแซวๆอยู่ตารางพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
เอื่อย อืม ถามว่าคิดฮอดน้องอยู่บ่คิดฮอดบ่ แม่นอยู่บ่เนยวะ ฮอดทันได้เฮา คือสิน้องบ่อยู่เมื่อคืนนี่คือสิแจ๋ไผแจ๋มันเนาะ
เออ รับ ให้มันแหละ
ว่าถ้าน้องอยู่พัน ว่าสิได้เข้านอนเนาะ เลิกเลิก
แล่นล่องอยู่แถวนี้
แล้วนายจับ เพิ่นน่าหน่อย น้องบ่อยู่เงียบแล้วบัดนี้
นี่ก็จนพอแห้ง เข้าในเมืองมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย แล้วก็มา มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วเด็กๆพี่น้องเอ้ยรอเบิ่ง เข้าในเมืองไปรับตัง บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะพี่น้องบ่ได้ไปเลยมีแต่ขี่มอไซค์ไปเลยครับบ่ได้เข้าเลาะตลาดครับ ไว้มื้อหน้าพู้นละ
มื้ออื่นบ่
ไว้มื้ออื่นจั่งว่ากัน สิพากันกินหยัง ถามเด็กๆก่อน
ซื้อมาแต่งานบุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟเด้
ใบตองกรุงบ่ได้ห่อบ่
ไปต้องกุ้งเพื่อ
อันนี้เป็นใบกระโดนบ่ใบหยัง
แม่นใบอันนั้นเด้ ใบหยัง ใบตัวเฮาพาขี่รถล้มเลยอันนั้นเด้ อืม
ไผสิเอาใบหนาดมาห่อ
ตัวนี้ ห่อใหญ่ซั่นได้จักสั่นก็
ก็แก่เวลาแล้ว
อืมอุ้ยแต่แซ่บที่น้ำมัน
ใบกระโดนอะไรนี่เนาะ
เบิ่งใบกระโดนเขาก็ว่า
น่ะ
คันใบเป่าแล้วมันสิหอมมันสิอันนั้นเนาะมันสิคิว ใบกระโดน โดนใบใหญ่
นี่พี่น้องเอ้ยหุ่งก็บ่หุ่งอยากสุกแน่
เพิ่ม ไป
เต้นกันอยู่พุ่นแหละอยู่หลุม หมอก็เต้นพอหมอคือกันเอ้า
มาหาแม่มากิน น้องชาก็กินแล้วบ่ มาไม่ได้กินข้าว มาหงมาหงมามา น้ำไผ่กับกินบ่ มาเลยพาน้องขึ้นมาเลยมามากินข้าวกัน มามา ก่อนเลยไหม เราติบข้าวติ๊บหนึ่งไปมา ไปจกใส่ เนยบ่กินบ่เนยนะ
บ่กิน โอ้ยไปสินาเขาเขาก็ได้อีกหน่อย
ซีมตำหุงก่อน
เขาบ่อยากเขาดอก ขอแต่มีเงินซื้อ อ่ะ ป้าแม่ไปเหี่ยวกันเด้อ
มา
โอ้ยลูกกูคือหาวชุบไป นะ ไม่อยากเขาอยากยำปอนลูก
กินหยัง จะสิกินหยัง ต้มหอยบ่ มา แซ่บ แซ่บบ่ กินบ่ปลาแห้ง กินปลา ชาไปได้ไปเอาไปเผามาแล้วจ้ะ
อ่ะ พักบุ้งก็ได้ ไม่หายุบ
มา ตากินเลยบัดนี้
กินหาเด้อไปกินเด้อ แต่บ่ไปกินแต่ไปดีพี่น้อง
เข็มกับไปตอกอยู่เสียงเลย
แต่บ่กิน
ไป อ่ะกินรส
แม่งคุย
กินรส พูด
อ้าสบายถิ่มมันน่ะ
เอาหน่อยนะ
โอ้ยคือมันจะลอยแท้
เออแม่แม่เลยแม่ป้อน
มันสิจิ้มให้เด้อจิ้มให้เด้อ
แม่แม่ป้อน
จิ้มหอยบ่
ซื้อรถ
สุ
ซื้อ
อ่ะหอยนี่ให้มันเนี่ย
ชิ้นกะจิ
กินน้อยอยากก็กิน
โอ้ยทีหลังเด้อ
เอ๊ะ
ไปฟังหมดเนาะ อืม เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดมัมตัวใด มัมนะมัมนมบ่
อืม
เออมัมนมนะ
เอานอน
เดี๋ยวนะ
อย่างนุ่มเลย
มานอนลง อือ เลิศที่สุด
ไป
ลงหน้าเขาบอก ไอ้ก็จะใช้ผลิตพัฒนาเนี่ยค่ะ
อ้าวมันใหม่นะ
ข้างขึ้นนะ บอลเขาเคยหวานเลย
อืม
ก่อนที่หอด หอดถวยอ่ะ
ครัวบรรจานะ
อืม
เออถุงเครื่องนะบอกผักครัวป่ะนะ
อืม ทุ่งช่างบัน ช่างบันเนี้ย
รถไฟบ่
ทั้งผูกกระดึงทั้งผูกกระเฮ็ด หลายหลาย หลายคนนะ เขาจะเห็นหน้าหวานบ่
อืม
เอาเขาจะเคยหวาน
ข้าวสีย่อยข้าวสีย่อย
อืมจริง หน้าหวานหน้าหยอด ไม่อยากอะไรบ้างไหม
อืม ตอนนี้แล้วเราบุเก็บมันขำแล้ว ตอนนั้นจนมือจนขำจนนางหัวนางหัวแรงจบคนหนึ่งนะชาละมา
เป็นยังลูกเป็นยังไงใส่ไงใส่ ไงใส่เจ็บตีนบ่เออเพี้ยงหายเพี้ยงหาย มันคันบ่มันคันบ่เออเพี้ยงเพี้ยง เพี้ยงเพี้ยง เพี้ยงเพี้ยงเพี้ยง อืมเพี้ยงเพี้ยงเพี้ยง จะได้กินบ่ขนาดนั้น เออยามันลูกยามันบ่เป็นยังดอกบ่เจ็บแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้วมันเศร้าแล้ว เศร้าแล้ว โอ้ ตู้บ่ห่มเลยเว้ย
ไป
นี่เหรอห่มไผห่มมาซ่าบ่
ผมพยายามบอกคุณคุณนะชา
เป็นคนนอนไหนเหรอน้องเนี่ย
อืม
อืม
มันแจกนะนี่แจกแค่มองนอนของนอนนี่เด้
อืม
มองเธอก็นอนไปชุกนะฮะ
ก็บ่นอนเพิ่นใหญ่แล้วบ่
อืมมันติ้วอย่างไรผู้เดียวเธอ
อืมเสียงหาโอ้มันนึกกึกกึย โอ้มันนึกกึกกึย มา มาบ้านก็จะโดดแต่ลงล่าง
เพิ่นน่ะ
อืม เห็นเขาแล่นจับคือทางนี้เด้
หมดเป็นเก่านะ
อืม ฮะมามาไม่ไงครับ เป็นก็ได้ลืม
อืม
เป็นก็ได้นะ
ฟ้าที่ใช้เก่าเนาะเนี่ยคุณก็
อืม
มันเก่าเพิ่นน่ะมันไงน้ำอีก
ไม่ไงว่าโอ้มันบ่ดื้อเนาะ โอ้บาดนี้เห็นหลีดมันบ่วะ
เห็นแล้วบ่จิ
อืมอืมบ่ได้ต่อ
นี่ก็ อืม เห็นหาทั่วบ้านเนาะ
อืม
โหละเด้อบ่
อันนี้แล้วแต่ละมือ
อืม อืมลูกมา
บ่ห้ามบ่อยู่บ่ห้ามอันจะง่ายเงียบ
อืม เอาหอยไปลูกบ่อืม หอยก็บ่ตัวนี้แล้ว แล้วปล่อยบ่ขึ้นใหญ่ๆต้มก็เดียว
อืม
อืมกลางมันลูก
ยังเหี่ยวยัง
ขึ้นมา คนจีบ่
ไม่เป็นไร
อืม
พอดีอยู่ใหม่นะ
คนจี อืมให้จี้มาอีกแล้ว เดี๋ยวแล้วยัง อืม ให้จี้มาลูกอย่าอมอย่าอมเอากูลูกอย่าหดมันจูบเป็นนี่มันมันจี้มานี่
อยู่บ่ได้ลูกอืม
อืม
มาห้อยนี่ต้องเฮ็ดอันนี้
อืม
ต้องจิ้มกิน อืม เบิ่งเยอะลงอีกแล้ว ป้า
อืม
เริ่มยังใช่
ตอนนี้น้อยบ่จักนี่
อืมปลานิ่มแบบมันเด้ แบบคือตัวมันเขาปล่อยเลย บ่ต้องอยากได้ตัวนั้น
มันมันครบเลยนะมันครบเลย
อยากได้ตัวนี้บ่อยากได้ตัวนี้บ่อ่ะ อ่ะกรอบๆอ่ะกินแล้วอ่ะกินแล้วอ่ะ ยังกินแถวกับมือ มาเอากินข้าวตัวนี้ได้ดูจบกัน
บ่มีบ่มีขายเป็น
จุกบ่
ขาย
เฮ้ยเลยอยู่กับสอบปลายบ่แม่
หึ
เลยอยู่กับสอบปลายบ่
ยัง
หิวค่ะ
มันคงตอบ
อืมเดี๋ยวเบิ่แล้วเดี๋ยว
อืม
ได้อีกจักหน่วยเด้
แล้ว เอาเงินได้อยู่บ่
ข้าวหน่วยอ่ะหน่วยไม่ลูกอ่ะ
นี่มอนมอน มอนสีลูกไง
มันท้องลูกมันเบิดแล้ว มันใส่ลายนะ
อืม
ใส่ลายคนตัวนี้
มอนสีลูกตัวน่ะ อยากขางละซอง มันก็พาเนี่ยมันไม่ชุบ
คนปลาพ้าบ่
ของก็พาน่ะ อืมมันสุกนะ เกิดแล้วไปสัก
แบบนี้นะค่ะกว่า เอา
อืมอันนี้ผมมา
ทำแบบนี้ฮะ
เกาแล้วก็ถิ่มเลย
ทำแบบนี้ได้งาม
อืม นั่นมันไม่ไล่แต่นั้นทางนอกกันแหละ สุกน้อย
ทำแบบนี้สิอยู่หัวกลัวเลย
อืม มันซา
แบบชีดุนี่นะ
อืม
มันใหญ่ทำฝอยมันห้ามคือเหลี่ยมแท้หรอ
อืม
ซื้อห้ามได้
จริงมันดี จริงดีเด้อ
เอากูมาใส่แล้วมันแบบดำ เป็นเขากินนั่น
อืม
ไข่เนาะอยู่ อยู่ที่เครือไข่ข้างเนาะ
จริงมันสม
สม
จริงมันสมจ้า แค่ของตรงเนี่ยก่อน เฮ้ย ว้าว อืมเด้อข้าวโพดนะ
ไปอยู่
อืม
ไอ้บ่หอยเนาะ ยืน
น่าจิ้มให้
มันตุ้ยได้หอย
บลายที่มันขำมันเหมือนเนาะเป็นสิบเป็นโมงถึงมายังเขาแรงจะจบ
แต่ผู้ชายใช้บ่
ตรงหอ มันตอน ตัวไผ่แล้วอ่ะตรงหอค่ะ
อืม
เป็นที่ตัวไผ่นะคะ เออนักกำลัง
อืมอืม
เอ๊ะ ฮะคุณว่ะ
ประกมแล้วก็ไปขาย
ตกอีหยังก่อน
ปลาขอปลายุก
ปลาตองกับมีน่ะจะปล่อยลงนอง
ปลาตองตัวหนึ่งมาให้ ให้ไปปล่อยน้องๆมันใหญ่ได้หรอวะ
อืม
คนหน่อยมันตายเบิด
มาดำอ่ะเป็นไงมาขึ้น อ้าวไข่มัน เดี๋ยวตัวนี้ไข่มัน ปลาน้องเข้าเหมือนกัน ได้ดีลูกปลาบอกห้ามใหญ่บอกห้ามกับกินแบบ
เออ
เอากินน้องเลย
จะเซล เป็นยังยังยัง
มาให้แม่กิน
มันจะห้าม
เพื่อนกับห้าม แค่อยู่ดอกเป็นบัวลายแหละ จะกินแล้วเป็นบัวนั่งเนาะ
ยังอยู่แต่โต
มันจะปิ้งอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวเจ็ดอ่ะ
เอาไปเลยสิกับบ่ขนาดนั้น สิบสอง
จะกินแมงสาบ ไปรวมคุณ เป็นแหงอยู่เลย ก็คือ
จักแหละเป็นพูนครับผม
ออม มันไข่มันต้มไข่
มันแก่บ่
อืม
อืม อืมเนี่ย
เป็นไงกินได้เหรอ อืม
อืม
โอ้
อืมอาจจะได้กันอืม
ขอบคุณครับก่อน
ถ้าจิบเอาสมัยใช่ อืมอาจจะได้เลย
อาจารย์หากับไข่แน่บ่
อืม แฟนมันก็นอนอยู่
มักพริก
มันไปโรงเรียนไหม อืม นี่ เออนะแม่
เป็นยังไงบ่อยบักตาลมันบ่น่าอยากกินบักตาลเลย
เอาไปบักกุกตาลเหรอ มีหมากสิบ่
บ่
บ่มีหมากบ่ได้ซ่า ถ้าบักต้นมันถิ่มบ่
หักไม่อันใจมันเลยเนาะ
อืมยอดมัน
อืม
อืมเอาซะ
แกงกินแซ่บๆ กินหนังข้าว ข้าวข้าวกินช่วยๆก็ได้
มันสิบ่ขม น้ำตาลสิขมได้
อืม
อืม เออนะแม่ เออนะแม่
ไอ้เป่าเลย
กินนะ จะได้ทำกินได้เนาะ
อืมมันกินน้ำยามันบ่มักเขาหาได้ เจ้าก็บ่ได้กินมันไปหาแม่ค่ะ เผาเงินเขาก็บ่ได้มาโรงเรียน